สำหรับช่วงเวลานี้ก็อยากเรียนเชิญ ลุงธีรศักดิ์นะครับนำเราอธิษฐานเผื่อขนมปัง นะครับแล้วก็เชิญพี่กบนำเราอธิษฐานเผื่อน้ำองุ่น นะครับ
ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดให้เราสามารถข้ามแม่น้ำจอร์แดนได้ เวลานี้เป็นเวลาหนึ่งที่พระองค์ที่ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายร่วมกินร่วมดื่มกับองค์พระองค์เพื่อระลึกถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเราทั้งหลายได้รับความรอดและรับการรักษาทั้งสิ้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงเห็น ในการนี้ พระขนมปัง หมายถึงพระวรกายของพระองค์ให้เล็งเห็นพระกายของพระองค์ต้องแตกหักเพื่อชำระความผิดบาปให้เราเพื่อชำระสิ่งอธรรมให้เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรากินและดื่มเราก็จะระลึกถึงพระองค์และก็จะประกาศการวายของพระชนม์ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะกลับมาอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์
พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับน้ำองุ่นที่เล็งถึงพระโลหิตของพระองค์ที่หลั่งออกจากบาดแผลของพระองค์เพื่อไถ่ชีวิตของเราให้เราอยู่เหนือจากเวรกรรมให้เราอยู่เหนือจากความแช่งสาปให้เราอยู่เหนือจากความเจ็บไข้ได้ป่วยและก็มีส่วนในการวายพระชนม์ของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรพวกเราทุกๆคนในวันนี้ผ่านพิธีนี้ข้าแต่พระเจ้าด้วยการระลึกและความภูมิใจพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน พระ โลหิตของ พระเยซูและ พระองค์ทรง ทรมาน จนใน ที่สุด พระองค์ต้องตาย ก็เพื่อล้างบาปของเรา ที่กางเขนที่กางเขนข้าได้เห็นความสว่างแต่ความหนักใจอันใหญ่ ได้ลา เพราะมาดูกาง จึงได้เห็นพระเจ้า เดียวเดียวข้าจึงมีความสุขสบาย พระเยซู ตรึงที่กางเขน พระ สำแดงความรักเมตตา ความรักใด ไม่เปรียบปาน ที่กางเขนที่กางเขนข้าได้เห็นความสว่างและความงามใจอันใหญ่ยิ่งได้ลงมา เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นพระเจ้าเปี่ยมดีข้าจึงมีความสุขสบาย
เรามีขนมปังและน้ำองุ่นแล้วนะครับให้เราส่งใจให้กันที่จะเข้าร่วมพิธี ในคืนที่เผาพระยาพระเยซูพระองค์ได้นั่งกับเหล่าสาวกที่ห้องชั้นบนพระองค์ได้หยิบขนมปังนะครับแล้วหักออก แล้วตรัสกับสาวกว่า นี่คือกายของเราที่ต้องแตกหักเพื่อท่านทั้งหลาย เมื่อท่านกินขนมปังนี้เวลาใด ให้ท่านกินเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเราให้เรารับประทานด้วยกันครับ และเมื่อรับประทานขนมปังแล้วพระองค์ได้หยิบถ้วยองุ่นด้วยพระอาการอย่างเดียวกันและตรัสว่าน้ำองุ่นนี้เล็งถึงพระโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ เราที่หลั่งไหลออกเพื่อชำระบาปของท่านทั้งหลายเมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดให้ท่านดื่มเพื่อเป็นการระลึกถึงเราให้เราดื่มน้ำด้วยกันครับ เราได้ถามกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าข้าเราโมทนาพระคุณของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับขนมปังและน้ำองุ่นที่เล็งถึง พระกายของพระองค์ที่ต้องแตกหักและพระโลหิตที่ต้องหลั่งไหล เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารแท้และเครื่องดื่มแท้ที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเพื่อเป็นภาพเล็งถึงชีวิตที่พระเจ้าประทานผ่านทางพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ผู้ซึ่งยืนหยัดมั่นคงในความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน และสิ้นพระชนม์เพื่อเราพระองค์เจ้าข้า ทำให้เราเองได้ถูกฝังความผิดความบาปคำสาปแช่งได้ถูกปลดเปลื้องอย่างสิ้นเชิง การฟื้นคืนพระชนม์ของเราทำให้เรารับชีวิตใหม่และก้าวเดินไปกับพระเจ้า เราได้ก้าวสู่แผ่นดินใหม่แผ่นดินที่ดีแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เราได้ก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ในพระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าช่วยเรา ที่พิธีนี้จะเป็นพิธีที่เราจะระลึกถึงพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเราและจะเป็นพิธีที่เราเองจะไม่ปล่อยให้ข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นพระองค์เจ้าข้าหลุดมือไปจากเราแต่เราจะนำไปแจกจ่ายไปหยิบยื่นไปบอกกล่าวแก่คนอีกมากมายถึงพระคุณความรักของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรสุขภาพร่างกายของเราผ่านทางพิธีนี้พี่น้องที่เจ็บป่วยขอพระเจ้าชำระขอพระเจ้ารักษาให้หาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตวิญญาณ พี่น้องที่จิตวิญญาณจำเริญเติบโตขอความจำเริญเติบโตขึ้นในพระคุณของพระเจ้าและในความเป็นพระกายของพระองค์ ขอ ระเจ้าทรงโปรดสถิตและก็อวยพรพี่น้องตลอดทั้งสัปดาห์นี้ขอพระเจ้าอยู่ด้วย ขอพระเจ้าทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ท่ามกลางชีวิตของพี่น้องในสัปดาห์นี้ขอพระเจ้าเปิดประตูขอพระเจ้าแหวกอุปสรรคขอพระเจ้าจัดการอุปสรรคที่ขวางหน้าเขา มือเขาแตะสิ่งใดขอพระเจ้าอวยพรเขาเท้าเขาเหยียบที่ใดขอพระเจ้าอวยพรเขาหยาดเหงื่อที่เขาทุ่มลงไปในการงานขอพระเจ้าอวยพรค่าตอบแทนอย่างเพียงพออุปสรรคที่ขัดขวางขอพระเจ้าทำลายออกไป ข้าแต่พระเจ้า โอ้พระองค์เองเป็นผู้ที่ยืนหยัดเพื่อเราและเมื่อเรามองที่กางเขนของพระองค์เราได้เห็นชีวิตและชีวิตที่ครบบริบูรณ์อยู่ในพระองค์ พระองค์ประกาศว่าพระองค์เป็นประตูพระองค์มาเพื่อเราจะได้ชีวิตและได้ความบริบูรณ์ขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะเดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงในพระเจ้าเชื่อในฤทธิ์อำนาจแห่งไม้กางเขนเชื่อในฤทธิ์อำนาจแห่งข่าวประเสริฐเชื่อในฤทธิ์เดชแห่งการช่วยให้รอดพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอให้ฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปัน กับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม